สวัสดีครับผมครับผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับผม วันนี้ก็พาน้องส่งนะครับโอ้กล้องมันเป็นไรนี่ กล้องมันเหมือนมัวๆนะครับไม่เม ครับโอ้หนุนป้าเพทำอะไรนี่ถอยแพ้ถอย ถอยดู ป้าเพจะขึ้นพายบัตรแล้วครับตอนนี้ ถอยลูกถอย เดี๋ยวพาพายบัตรไปหาแม่ดอกรักดีกว่านะครับ ไปเล่นด้วยกันหลายๆเชือกนะครับผมถอยดู บินบิน ไปหาแม่ดอกรักกันนะครับแม่ดอกรักอยู่นู่นนะครับ นี่มามามัดปลาด้วยนะครับผม โอ้มาหาแม่ดอกรักครับวันนี้ โอ้ยนี่ โอ้ มาอยู่รวมกันหลายๆเชือกเลยนะครับวันนี้สามเชือกนะครับผม นิ่งเอานิ่ง เราต้อง ผูกไว้ก่อนนะครับแม่แม่ <laughs> ไม่ต้องผูกแน่นนะครับนี่ อันนี้อันนี้คือหลักพายวัดนะครับอันนี้คือหลักไม่รู้ลักนี่หลักพายวัดนิดเดียวนะครับผม เราจะไม่ผูกเยอะนะครับ โอเค นิดเดียวนะครับผม โอ้ป้าเพเห็นพายวัดมานี่นู่นป้าเพวิ่งเลยครับ โอ้พายวัดมา คุณแม่นะครับ เป็นคุณแม่บุญธรรมของพายวัดนะครับนี่ มีสองเชือกเลยนะครับคุณแม่บุญธรรมนะครับ กูแม่ดักรักนะครับ นี่ก็มาอยู่ด้วยกันเลยนะครับผม แล้วก็อยู่บริเวณป่านะครับป่าหญ้านะครับผม พาน้องมา หาแม่ดอกรักกับป้าเพนะครับผมมาเที่ยวป่านะครับ นานๆน้องไปวัดจะมาได้จะได้มาเที่ยวป่าทีนึงนะครับผม แม่ดอกรักก็ไปยืนขัดนะครับเดี๋ยว เฮ้ยมือเยอะ เฮ้ย ป้าเพงอนแล้วนุ่นไพวัดไม่ไปหาป้าเพ ป้าเพไปนู่นแล้ว โอ้ไพวัดดึงนิดเดียวนี่หลักหลักโยกแล้วผม ลืมไม่มั่นใจกับหลักแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมัดอยู่ไหมนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับชั่วคราวนะครับผม เราไม่สามารถมัดนานได้ครับหลักแค่นี้นะครับหลักมัดแค่ชั่วคราวนะครับผม โอ้ยน้องช้างมาหากันนะครับ หนึ่งเอาถอยดุน วันนี้ก็จะมีแดดนะ ไม่มีเมฆแล้ววันนี้เมฆแบบ ไม่ค่อยแบบน่าจะฝนไม่ตกนะครับ ว่าตอนเช้านี้ก็ตกไปทีนึงแล้วผมโอ้กล้อง มันคือมัวๆนะครับแม่ๆ ก็ก็อาจจะไม่มัวแต่ อาจมองไปก็มัวๆนิดนึงนะครับ โอ้ป้าเพเดินวนแล้ว พายวัดไม่มาหาป้าเพสักทีเนาะ ป้าเพก็อยู่นู่นแล้ว โอ้ป้าเพอยากมาหาหลานนะครับดู คิดหอดหลานครับ ดูเขา แม่ก็จะยืนนิ่งนะผม ถอยมือถอยลูกถอยถอยดู ถอยดู บรรยากาศที่ป่าหญ้านะวันนี้นะครับผม ลมเย็นมาก ครับ ลมพัดตลอดเวลานะครับผม แบบ เย็นนะครับชื่นใจดูนี่ก็อากาศไม่ร้อนนะครับช้างไม่หงุดหงิดแน่นอนนะครับผมแม่แม่ โอ้ไปกินหญ้านู่นอีก คักตืบแล้วลูกเขา ขอไปก่อนนะครับ เอาหญ้าแม่น้องกินสัก กอสองกอก่อนนะครับ ตัดตัดหญ้านะครับตอนนี้ เอาไปให้น้องกินกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ ป้าเพก่อนนะครับผม อืม ป้าเพอยู่นู่นแล้วถอยมือถอยลูกถอยดู เก็บมือเก็บ แบ่งกันกินทีละเล็กทีละน้อยนะครับผม อีกลำหนึ่งนี่ขอให้ไพวัดนะครับ ช่วงนี้ไพวัดกำลังโตนะครับผมแม่ๆจะชอบกินลำนิดนึงนะครับผม แล้วนี้ก็กำลังท้องกำลังไส้นะครับ ต้องกินหญ้าเยอะนะครับบำรุงนะครับผม โอ้ปลาเพเหลือลำเยอะเลยนู่นไม่กินลำให้หมดละปลาเพ นะ กินลำให้หมดเลย ตีดิ <laughs> นี่หญ้านี่แกก็กินนะครับ เป็นเครือเป็นอะไรนะครับนี่แถวนี้จะมัดให้กินหมดเลยนะครับผม เพราะว่ามัดยาวนะครับมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่หลักนั้นถึงประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้กินดึงกินหญ้าอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะเกิดใหม่นะครับผม อันนี้ก็เกือบเที่ยงนะครับผมบรรยากาศแบบดีมากนะครับ ลมเย็นจ้อยๆเลย <laughs> ขออนุญาตตัวนี้ให้พายวัดกินดูนะครับอ่ะลูกกินปะ กินไหมครับเนี่ย อ่า กินไหมนะ โอ้สรุปคือไม่กินนะครับ แต่แม่ดอกรักนี่เขาจะกินกินทุกอย่างนะครับตอนนี้ ถ้าจากในท้องเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะกินหญ้าดีนะครับผม โอ้ยลูกไอ้ลูกนู่นไปนู่นแล้ว โซกิ้วแล้วครับตอนนี้ผ่านกันแล้ว ปาติโทลูกไอ้ลูก ต้องแก้ออกก่อน ไปดู เพราะว่าช้างเล็กนี่เขาจะไม่รู้แก้โซ่นะผม ถ้าเขาพันกันนี่เขาก็ จะพันอยู่นั่นแหละนะครับแกเพราะว่าช้างน้อยนี่ก็กำลัง มีอ่า ฝึก ฝึกเรียนรู้อยู่นะครับช่วงนี้ยกขา ยกมวย โบะ แล้วก็ต้อง แก้ให้น้องก่อนนะครับ แล้วก็พันไว้ที่เดิม โอ้ จกปากกันแล้ว ใจเย็นนะลูกเด้อ <laughs> มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ควานนะครับ โอ้แม่ดอกรักแก้ให้อีกหนึ่ง แม่ดอกรักมีคนจะรักไพวัดน่าดูนะครับผมแก้สู้ให้ไพวัดด้วย นู่น ป้าเฮ้ยป้าป้าเลยลูก แม่ของลินนี่นะรักไพวัดด้วยนะ นิ่งโป๊ะถอยดุน ถอยมาโยกขา ถอยมาถอยดุน ถอยโป๊ะถอยดุน ถอย โอ้นุ่น ดึงมาอยู่แล้วครับตอนนี้ ถอยมาถอยมา แรงเยอะมากนะครับเด็กเด็กชาย ส่งเสด็จนะครับ น้องเด็กวัดนะครับอู้แรงเยอะมากขนาดผมดึงดึงยัง อันนี้เลยนะครับผม กินหญ้าเลยครับ แม่ปะปะปะ มาเนี่ยมามา มา เป็น จ้านิ่งเขานิ่งนิ่ง นิ่ง มันไปกินหญ้ากันแล้วเขา โอ้ เราไปไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องเหยียบโซ่ไว้นะครับถ้าไม่เหยียบก็คือโอ้ไปแล้วไปแล้วถอยดุน ถอยดุน ถอยดุน นิ่งเขา เบนไปเบนไป เบนไปถอย เออไปหน่อยเลยลูก เอานิ่งเขานิ่ง โอ้ไม่ดอกรักนี้เลยหนูพายบัดลอง เอาวัดเอานิ่ง ลูกเอลูกจะเดินทำไมน่ะ ฮะ นิ่งเอา ไม่ดอกรักทูใหญ่เลยครับ โอ้ ท่าท่านี้นี่เหมือนน้องทองคูนะผม นอนทูแล้ว โอ้นิ่งลูกนิ่งนิ่ง โอ้มาหาน้องไพวัดมาหานะครับ โอ้ดากเปื้อนหมดแล้วแม่เหมย ถอยมาวัดถอยมา ตอนนี้โอลาเองนะครับโอ้ แม่ดอกรักตื่นอะไรนู่น เขากลัว หลานหายนะครับ นี่ หลานอยู่นี่ปะเพ่ เฮ้ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรแกนะครับเดี๋ยวแกก็จะ สงบเองนะครับเราก็ต้อง เก็บข้าวของทุกอย่างที่ออกจากไพวัดนะครับ ออกจากไพวัดนะครับผม ต้องแก้ไปออกด้วยนะครับตอนนี้ ชลมุนมากครับ แม่ดอกรักน่าจะห่วงไพวัดน่าดูเลยนะครับผม ลองเอะเมื่อกี้ ต้องเก็บปีไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เราก็มัดทุกตัวแล้วนะครับผม มัดภายวัดแล้วนะครับตอนนี้ก็ มั่นใจได้ว่า ช้างจะไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ภายวัดถ่ายถ่ายแตกแล้ว ท่อปลาแตกเลยนะครับ โอ้ แม่ดอกรักนี่ก็กลัวภายวัดนะครับกลัวภายวัดกลัวภายวัดกลับบ้านนะครับ โอ้แม่เหมยไม่ได้กลับบ้านหรอกครับ ภายวัดอยู่นี่ครับผม ว่าเพก็พอว่าเพนะครับหนู โอ้โหทั้งสองเชือกเลยนะครับ งานนี้ก็อยู่ข้างนอกรอนะครับผม มาปูมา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 เลยมา แพ้เอ้ย เฮ้ย ไปอันนี้ต้นไม้นู่น ของเท โอ้ หาวคักนะครับตอนนี้ ดูครับ ผมก็กลัวนะตอนนี้ เริ่มระแวงแล้วครับ เฮ้ย บ่ต้องลองเลยครับบ่แล้วบ่แล้ว ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับไม่มีครับดู ป้าแพรเริ่มไม่อยู่นะต้องตามพี่ควานนะครับผม ครับเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับแม่แม่จ๋าครับผม